สกลนโลกนี่จงได้
สบายดีเด้อพี่น้อง พ้อกันอีกแล้ว EP ที่ 2 พี่น้อง ยังบ่จบ
ในหน้าที่การงานเนาะ ที่ได้สละเวลา
ยังบ่จบ คือสิพาเด็กน้อยไปซื้อแนวอยู่แนวกิน ระวังเด้อลูกเด้อ
แม่แป้ง
เดี๋ยว จักแม่เฒ่าเกาหลีไปทางใดล่ะผู้ แม่เฒ่าเกาหลีทางผู้
แม่เซียนเนาะ
ระวังไปชนได้ลูก เนย เนย หยุดก่อน เดี๋ยวไปชนนะพ่อ เฮ็ดไว้นะพ่อย่างอะลูก
20,000 กีบเด้อ
เด้ ผู้ลงทานนะพี่มา เพิ่นแจก
แม่ออกบิน
เรียนคิว ระวังรถเด้อ ระวังรถเด้อ มาย่างมา ย่างมา เพิ่นแจกหยังเนาะ ทางนี้ข้าวเปียกบ่ ข้าวเปียกพี่น้อง แจกข้าวเปียก อ๋อ ลุงๆ
<laughs>
กินอยู่บ่ บ่ก็ยาคนหลาย ไว้เพิ่นน่ะนะ แจกข้าวเปียกพี่น้องเอ้ย
วันโตสุขังพลัง
เออ จักหน่อยก่อน
เอาละ อีกแล้ว
ป๊าด คนลุมเลยพี่น้อง เพิ่นแจกแต่เว็นพุ้นนั่นอย่างอื่นนะ พอดีแล้วงานแล้วเพิ่นหาก็มาแจก
มาอีกแล้วเด้อ จากที่แม่ยังล่ะ ฮะ แม่โด แม่โดมา
ไปซื้อไปบัดนี้
เจ้าของเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่ 100 บาท
2 โมง ยังบ่ฮอด 3 โมง
เออ ส่งฟรีก็ได้
2 โมงครึ่ง
เอาเงิน 10,000 กีบ 20,000 กีบ 100 บาทนี่ 1,000 บาทนี่ ก็ขอให้เป็นเรื่องเสวยผลนะนางเด้อ เพิ่นว่า เพิ่นไปกับบ่ให้มีมาต่อ ขอให้เงินทอง
ใช้รถนะ ไป ถ้าอยากซื้อไอศกรีมมาซั่น
ให้มีอายุวัณโณสุขังพลัง มั่นยืน
เอามา เอา
มั่นยืน เอาสาธุ
จอกจักพัน
ถือว่ายังตกยังชะตาแต่วาสนาก็ได้เด้อ
เอา เอา
เออ เอา กันจังซี่นี่ละเจ้า ก็บ่เป็นธรรมดา โชคชะตาของไผลาวก็ตัวดีถึงดีใส่ไว้ ตัดสินใจสานาตามตามที่ปรารถนาเป็นต่อปัจจัยเจ้านั้นก่อนลง แล้วในมือเห็นทงลงได้จับตั้งเอาเอง ถึงไปไหนจันหา
คนกำลังแห่เมือพี่น้องบัดนี้
ไปบนด้วยคนเดียวก็มี
กับมื้อแลงก็มีงานอยู่ตอนแลง ได้แล้วนะจ้า ยังอีกหน่อยยังหลาย
เอา ต่อประชาสัมพันธ์อีกเด้อ เจ้าของรถป้าย 2628 เด้อ อาจจะทางนอกบ่มีโก้บ่ รถวิโก้ประตูครึ่งเนาะ ป้าย 2628 เด้อ ยาคูเพิ่นอยากออกเด้อ ไปถอยรถให้เพิ่นเด้อ ประชาสัมพันธ์ ป้ายรถ 2628 เนาะ
ใช่ น้องเนยเด้ น้องเนย
เอาประชาสัมพันธ์เด้อ
อ้าว ลูกโป่งไผเนาะ ไปแล้วบ่
กุญแจรถเนาะ รถมอเตอร์ไซค์บ่ กุญแจรถมอเตอร์ไซค์ ยี่ห้อหยัง
ข้างรถปะตัน
เล็กฟ้าพร้าวเนาะ ผู้ใดได้เก็บเนาะ เว็บไอเนาะ ก็มาส่งทางพี้เด้อ ทางฟาร์มไฟเนาะ หากว่าผู้ใดได้เก็บเนาะ ก็สิสมนาบุญคุณอย่างงามเนาะ อ๋อ นี่ก็มีผู้มาเสี่ยงโชค วาสนาดวงชะตาเนาะ นี่ก็แม่ออกมน
ไปบ่
เนาะ เพิ่นมาเสี่ยงโชควาสนา
เจ้าสิไปอยู่
ดวงชะตา ก็ถืกใบที่สองเด้อ ใบที่สอง
ซื้อให้บางห้ามน่ะมันแวบแล้วพี่น้อง ลูกโป่ง
จะพัง
20,000 กีบ
เสน่ห์ ใจโลเล คิดหลายแห่งยุ่ง คนมุ่งฮ้าย
จักพันเนยนะ จักพัน
ให้อุตสาห์ทำบุญอย่าขาด จึงจะอาจหายเคราะห์ภายหลัง แต่ว่ายังมีผู้ชดช่วย และบ่ป่วยเจ็บไข้อยู่สบาย เพิ่นว่าเนาะ สาธุ
ไป คันสิไปเสี่ยงซีนะ ไป ไปอยู่บ่
มีเงินได้บ่ เอามาไว้ คือมาตั้ง
เอาก็ อาตมาอีกแล้ว เจ้าเป็นศรัทธาเป็นผู้มีศรัทธาจึงเดินมาทั้งปี
เพิ่น
ขอให้ปีบัตรปันปีที่เรื่องลา สิ่งที่ปรารถนาขอให้สมบัติมุ่งมโนจงปรารถนาเด้อ ก็มีแม่เต็มเนาะ บ้านใหม่หนองหว้า พร้อมครอบครัวของเพิ่นก็มีปัจจัยอยู่ 50,000 กีบเนาะ และก็ท่าน
จุดบั้งผู้
และก็ครอบครัวอีกเด้อ หรือว่าบ้านใหม่หนองหว้า 30,000 กีบกับเขาหนึ่งคนของเฮา งานของเฮาก็ได้เป็นไปพร้อมกันกับ เรียบร้อยครับเนาะ เอาให้ดีมีแฮงกลับมาเพื่อน ให้ฮอดบ้านถึงเฮือนเนาะ ผู้อยู่ก็มีชัย ผู้ไปก็มีโชคเนาะ
น้องมีพญา บั้งผู้พี่น้อง เพิ่นวางเพลิงเลยพี่น้องเอ้ย ตอนแรกเพิ่นว่า 3 โมง บ่าย 2 โมงครึ่งพอดีเลย สวรรค์ชั้นฟ้าไปแล้วนะ บ่ได้เข้าไปใกล้เด้อพี่น้อง ไกล
เอาเข้าไปกัดเป็นยังบ่
บ่ได้เป็นหยังบ่ได้ไปใกล้
ย่านโอ้ย
ไปลูก
เบิดบัดนี้เบิดแล้ว
เอ้ยย่าน ห้ามก็ยังย่าน
ย่านสัง
เขายืนอยู่
ผู้ที่สงัดปิ้งมันเนาะ มันบ่ล่มผู้นี้ ผู้เรียนโตเป็นต้นดีอยู่ ผู้มือลมแห้งเนาะ มื้อนี้ก็เป็น
แม่น
ผู้เรียนโตเป็นโตเพิ่นอยู่ บ่ให้ลมบ่ให้แล้งเลย สงัดปิ้งเด้อคันพ่อ
บ่มีลมเลย แต่ว่าก็บ่ได้ฮ้อนแฮงเนาะ
ธรรมดาอากาศ
เออ บ่ เอาบาดนี้ก็สิได้
มาเบิ่งหมูไป
อ่านบทสรุปต่อเงินประกันภัยเนาะ ทางภายในเด้อเนาะ อันเงินประกันภัยทั้งหมดนี่เนาะ อยู่ในเมืองเฮา
ไป ไป
เนาะ ก็ได้ 13,200,000 กีบเนาะ
วางเพลิงแล้วพี่น้อง
แล้วก็ใส่ซองชุดที่หนึ่งเนาะ อันนี้อยู่
คนกำลังหลั่งเมือ ปะปะ
ใส่ซองชุดที่หนึ่งนี่ก็
นี่เด้จ้ะ ผู้ยังอยู่รถ ผู้ฮ้องกันมาได้นะจ๊ะ
200,000 เนาะ ก็ตกอยู่ 2,400,000 เนาะ แล้วก็ใส่
มารอเบิ่งบรรยากาศทางด้านนอกเนาะพี่น้อง
บ่ มี 13 ชุด นี่ก็ชุดละ 200,000 ตกอยู่ 2,600,000
เออ มานำอีกว่าคนน้อยๆ แก้มแตกคนน่ะ
พระสงฆ์ธรรมดาเนาะ ก็มีอยู่ 35 ชุด
พี่มา
เนาะ ชุด
มา มา
ละ 150,000 รวม
ไผ
น่ะ ไม่ค่อนนะเผ็ด
ใส่ซองไปกะ
เออ เออ อย่ามัน
5,250,000 กีบเนาะ แล้วก็ใส่
ฮะ
ซองสามเณร
เออ ซื้อลูกชิ้นก็ซื้อ มาพี่ หันพี่ก็ได้
26 ซอง รวมเงินก็
เด้ อัน แต่ว่าจะซื้อหยังก็แม่ ตั้งนะบ่ เด้ นี่ฮ้านเรานี่
กีบ
ใช้ตั้ง
ตั้งอัน ຍັງ ຍັງ ພໍເອົາ ມາຫານະ ແມ່ມາ.
ເອົາແມ່
ເລືອກເອົາແມ່
ເນາະ.
ເລືອກເອົາ ສົມມຸດຊິໃສ່ງາມຢູ່
ເນາະ ຫຼືວ່າຊິຢູ່ເລີຍບໍ່? ຄັນຢູ່ເລີຍກໍບໍ່ມາກໍໄດ້ເນາະ. ອັນຜູ້ໃດຊິສິກກໍມາເດີ.
ໂອ້
ມາເດີເນາະ.
ເທົ່າໃດແມ່ຄ້າ?
ສາມະເນນ
10,000.
ສາມະເນນມື້ສິກເນາະ.
ແຊບບໍ່ນ້ອງເນີຍ?
ອັນແມ່ຂາວແມ່ຊີເດີ ຜູ້ໃດຊິສິກນັ້ນ ອັນຂຶ້ນມາທາງສາລາ.
ເຫັນຂອງຫຼິ້ນແລ້ວບັກຫາມໂລດເດ້ນີ້ ແຕ່ວ່າເພິ່ນຍັງອັນຫຼິ້ນບໍ່ທັນ ບີບບໍ່ຮູ້ໄດ້ໄກ່ນະ ບັກຫາມ <laughs> ໄປຊິຕື່ນຊະບໍ່ຈັກ. ໄດ້ຫຍັງແມ່?
ຕ່າງ
ເອົາຄູ່ນີ້ບໍ່?
ເອົາ ປະຊາສຳພັນ
ຢາກໄດ້ເປັນເພັດແບບນີ້.
ຜູ້ໃດໄດ້ເກັບກຸນແຈລົດມໍເຕີໄຊເດີ
ໄດ້
ຍີ່ຫໍ້ເວັບໄອເນາະ ກໍໃຫ້ມາສົ່ງທາງຖາມໄຊເດີ. ລາງວັນສົມມະນາບຸນຄຸນຢ່າງງາມເພິ່ນວ່າເນາະ.
ໄປ
ຂໍປະຊາສຳພັນເດີ ພໍ່ອອກທອງສະໝຸດບ້ານລະບັກຫູ
ເນີຍ
ລົດຊິອອກແລ້ວ ຢູ່ໝ່ອງໃດແກ່ໃດເນາະ.
ລົດພຸ້ນນະ ຄົນຫຼາຍ ຂາຍຮອດມື້ແລງບໍ່ນີ້?
ຈັກໜ້ອຍກໍເກັບແລ້ວ. ວາງເພິ່ງແລ້ວເຂົາເຈົ້າກໍເມືອແລ້ວ ຈັກໜ້ອຍກໍເກັບເພິ່ນອອກເບິດ.
ເມືອໄວເດີ ພໍ່ອອກທອງສະໝຸດ.
ໄປຢູ່ເຮືອນນຳຄົນນອກ
ບ້ານລະບັກ
ພໍ
ລົດຊິອອກ
ປ່ອຍວາວຢູ່ ເຫັນຢູ່.
ກະລຸນາໄປຂຶ້ນລົດດ່ວນ.
ໃສ່ໃຫ້ແມ່ຍ່າໄດ້ລິດ. ໄປ ໃຜຊິຊື້ລູກຊີ້ນນະ ໄປ ພໍບໍ່ເລີຍ ໃຫ້ບັກຫຳຂຽນເນາະແບບນີ້.
ອັນນັ້ນມັນຂຽນໄດ້ໄດ໋ນະ. ຂຽນໄດ້ ລຶບໄດ້
ຂຽນໄດ້ ລຶບໄດ້. ບັດໃຫ້ເພິ່ນໃຫຍ່ອີກສັກໜ່ອຍ.
ເຮົາມາທຳບຸນເນາະ.
ກີຕາບໍ່ນີ້?
ມາສົ່ງຄືນ ເນາະ ຄັນທ່ານບໍ່ໄດ້ບຸນເດ້ ມາທຳບຸນກໍໄດ້.
ໄປ ໄປຊື້ລູກຊີ້ນໄປ.
ມາຝາກໄວ້ທາງທາງໄຟນີ້ກໍໄດ້ດອກເນາະ. ຄັນນຳຫາ
ມາພີ້ ມາພີ້ ມາ.
ໝູບັດບໍ່ມີ ລາຄາມັນນະ
ປາດ ມັນເຜົາ
เฮามาทำบุญ
เอาไปไปซะ เบิ่งเงินก่อน ถามเบิ่งก่อนเท่าใด
มาส่งคืน
ได้เฮ้ย รถแล้วอยู่เนาะ ลาวยังสิ ลาวสิไปซื้อเสื้ออยู่ห้างนั่น ห้างโตอันนี้
หลีกรถเด้อ หลีกรถเด้อ เนยเด้อ รถทางหลังเด้อลูก อย่าย่างไปเด้อ ซื้อหมากไม้พี่น้องเอ้ย หมากเกี้ยงโลละ 30 บาทบ่ โอ้ย โลละ 40 หมากหำมักกิน คันว่าน้อยมักกิน ซื้อหมากเกี้ยงอะไรไปฝากเพิ่น ของเล่นน่ะบ่ปานใดดอก ให้ใหญ่อีกก็จักหน่อย หมากแอปเปิ้ล อันนี้แอปเปิ้ลนี่โลเท่าใด ส่ำกัน เออ ส่ำกันก็สิเอา โลหนึ่ง เอาไหมคะ น้องหลีก็ไม่ยาจักไปทางใดล่ะพุ้น น้องเนยยังสั่งขนมอยู่
เงินบาทให้ไหลมา เงินดอลลาร์ให้ไหลหลั่งเข้ากระเป๋าเจ้าผู้ทุกคนละบาทนี้เนาะ
พอดีโลบ่
ให้มีปัจจัยมา
โลหนึ่ง
โลหนึ่ง
100,000 กีบเนาะ
พูน ของใหม่พูน ทางเข้า เอาเงินบาท
แม่น เอาเงินบาทก็ได้
พุทธาเด้อ วัดตัง
บ่มีเงินกีบ
เนาะ ทางนครปังเฮา
บรรยากาศในงานพี่น้องเอ้ย แขกคนกำลังไหลเมือบาดนี้ น้องเนยกับน้องนาซา โลละ 50 พุ้นติแม่ค่ะ
มันน้องว่า กระบอกตกพวกก็ 50,000 กีบ
พี่น้องเอ้ย จะได้เก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงส่ำนี้เนาะ พากันซื้อของแล้วก็สิพากันกลับบาดนี้ พ้อกันใหม่ ขอบคุณที่มาเบิ่งมาชมนะชาเด้
ครอบครัวทางบ้านนาหัวคำ